ดูเลยไปครับโอเคมาตอนนี้มาบวกกับฟรานิสอ้าวไม่ต้องไปรอรัดโปง อ้าวเดท ผมไม่คิดว่าจะตายโอ้ไม่ได้คิวเลย เดท อ้าวเดทเฮ้ยแล้วทำไมเหลือผมกับ โอเค ทุกคน พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ เด็กชายริว Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเป็น Ryoma ป่านะฮะ เรามาหลอดเขาอะไรเนี่ย ก็มาเป็น Ryoma offlane <laughs> Ryoma offlane เนาะทุกคนตอนนี้ก็ เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วจะตีหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่าแปลกๆไหมทุกคนพุ่ม แล้วก็ภาพอะไรเงี้ยก็คือ Wi-Fi เอ้ย เดี๋ยวทำไมตีลี่มึง มานี่ได้ไงเนี่ย What the hell cation review ก็ภาพที่มันเป็นอย่างนี้เนาะก็เพราะว่า Wi-Fi มันมีปัญหานิดนึงเนาะทุกคนก็ มันก็จะไม่เห็น skin ใครเลยนะมันก็จะเห็นแค่ skin ของผมอย่างเดียวเนาะ เพราะว่า Wi-Fi มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันแบบแต่มันเล่นเกมได้นะแต่ว่ามันโหลดอะไรไม่ได้เลยอะในเกมอะไรนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ โบใจเย็นนะจ๊ะติลี่น้อยติลี่ใจเย็นนะจ๊ะติลี่ติลี่จ้ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซนก่อน โอเคเซนนี้น่าจะไหวตึงไหวชิวไหว โอ้ ทำไมนายจบ ทำไมนายจบ ลาดโอ้ ใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นนะตีลี่ ก็มันจะดูเงียบๆด้วยนะเพราะมันไม่มีเสียงเพลงเพราะว่ามันแบบมันเหมือน reset มันเหมือนมันล้างอะไรทุกอย่างเลยอ่ะมันต้องโหลดอะไรใหม่อ่ะ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยหลายวันมากแล้วอ่ะWi-Fi มันมีปัญหานะทุกคนถ้ามันเป็นอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะทุกคนก็ทนดูของ dekchairiw ไปนิดนึงก็ได้นะแค่เห็น skin ของ Ryoma สไตล์ญี่ปุ่นของเราก็พอแล้วนะโอ้โหฉันก็ ใจเย็นนะจ๊ะ อันแน่แน่แน่ flicker เฉย flicker โอเค รหัสนี้ก็ยังไม่ได้ rank con เนาะ ยัง commander อยู่แต่ก็ใกล้จะขึ้น con แล้วทำไมแปลกๆผมก็มาเลนถูกของผมแล้วแต่ทำไมมัน <laughs> ทีมมันก็จัดตัวอะไรก็ไม่อ้าวและอีลูเมีย อีลูเมียอีลูเมียเดแล้วโชคดีโชคดีบ๊ายบายนะ โอเคถ้าผมพูดไม่ค่อยเยอะก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ามันก็ ดึกพอสมควรแล้วแต่ก็ ไม่ต้องกลับบ้าน โอ้ย โดนไอ้ ตายโอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ไปเปแบบติดโชว์ไงริวเอ้ยไม่น่าเลยทุกคนก็ขออภัยด้วยเนาะ <laughs> แมปใหม่ด้วยเนาะก็มาลองเล่น Ryoma offlane ด้วยเนาะ ก็ลงคลิปไปแล้วล่าสุดก็เป็น Ryoma ป่าเนาะประเดิม นัดแรกในการเป็น map ใหม่นะครับถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลยไปครับโอเคมาตอนนี้มาบวกกับฟรานิสอ้าวไม่ต้องไปรอลาดโป้ง เดี๋ยวไอ้มวย อันนั้นนี่เอ้ยแปลกๆเอ้ยทำไมผมโดนอะไร โอ้ อีกแล้วไอ้วัว มาผมดีๆแล้วทุกคนผมตั้งใจเล่นละมา ขอตั้งสติตั้งสมาธิจิตใจจดจ่อกับ ใน gaming ของเรานะฮะ มาผมตั้งใจเล่นละผมก็จะพยายามจะพูดให้น้อยลงเนาะให้ผมจะตั้งใจเล่น ให้ดีที่สุดกับเกมนี้โอเคยันหยาดเรา just Dark Slayer นะครับ โอเค ล่างดีกว่า ผมก็ไม่เข้าใจ กับทีมมันเนาะเนี่ย คือก็เยอะมากเลยนะทุกคนเรียวม้าก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะเพจเนี่ยผมว่านะ แล้วใหญ่ด้วยโอ้ย คัดเน่คัดโนห่วยขยันคัดโนพี่เอ้ย คัด skill อยู่ได้นั่นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วทีมก็ไม่มาด้วย <laughs> เอ้ย เนาะ โน่ โน่โน่ทีมรวมกลุ่มแน่สู้ รวมกลุ่มแน่ อ้าว เหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็นเลยนะทุกคน ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัวไม่ต้องเล่น โอเค อ้าวเดท ผมไม่คิดว่าจะตายเลยนะโอเค ถือว่าก็ ทำได้ดีช็อตนี้ที่เพื่อนมาช่วยแต่มาช่วยตอนที่เราป้อมก็เหลือเท่านี้ก็ยังดีอยู่ โอเคทีมมันตาย3ตัวเนาะทีมฝั่งเขา เดี๋ยวเรา แอบแท็กกลางเลย แอบแท็กกลาง เอ้ยเพื่อนเอานี่เลยเอาตีป้อมตีป้อม ช่วยเพื่อนตีป้อมหน่อยเพื่อน เราตีป้อมเท่ามดถีบ <laughs> ตัวแต่ละตัว โอเค ป่ามาได้ไหม เขาจัดตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้อะตอนเนี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นของเราดีกว่าแล้วดูสิเหมือนเลนล่างจะ โอ้ย
Has destroyed a tower.
最後の思い出だ。
นี่นี่นี่ ผมไปล่างก่อนผมต้องไปล่างอย่างด่วนๆเน้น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 ในวัวมันคลั่งวัวมันคลั่ง แล้วทำไมกูไม่ตีคีบวะ เฮ้ย วัวคลั่ง มันจะ EQ โอเคโอ้มัน EQ แล้วว่าเราไม่ตายนะเราอันตีดูดเลือดนะทุกคน ตอนนี้ก็ สกอร์ นาทีที่7เนาะสกอร์9-7นะฮะ โอเค เราต้องรีบไปกันบนโอเคเก็บเลือดหน่อยนะรู้เมีย เราต้องรีบไปกันบนนะเจ๊ เราต้องรีบไปกันบนนะเจ๊เราต้องรีบไปกันบนนะเจ๊อะไรนั่นนั่นนั่น โอ๊ย เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง ฮาจืบฮาปึ๊บโปเลฟ เลตามอเร่ เลตามอเต้ มาหลอชีเดตามอเร่ มาหลอกชีเด็กตามอเล่ อะไรนั่นนั่นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราเป็นตำแหน่ง offlane นะฮะเราต้องเล่น range offlane ดันเลนสูงๆหน่อยครับ ตีป้อมไป ขอเคลียร์ creep ก่อนเพื่อเป็นการเอาตังค์ตีไปน้องตีตีตีซอยซอยไปเล่นกับเพื่อนเร็วด่วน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  ด่วนเฮ้ยเฮ้ยมันอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว หุยตะกี้สวยจัด อ้าวเดฟ <laughs> เฮ้ยตะกี้สวยจัดอะผมมาช้าแบบวีเดียวเอง ถ้าผมฟิกเล่นอะน่าจะได้อยู่เพียนหยาบไม่น่า triple kill ออกน่าจะเป็นเรียวมาตัวนี้อะ triple kill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช็อกเลยเหรอน้อง โอเคถือว่านายใช้ skill ที่คุ้มกับการเคลียร์ creep มาก เราไม่หิวนะถ้าเราหิวน่าจะ dead เพราะว่า ไม่มี skill ออกมาแล้วเราหมด skill แล้วเราก็ถ้าเรา flicker ไปตีเราก็น่าจะเดสมอลเล่ตุยเย่ไปพร้อมกับมันเลยมันไม่คุ้มนะฮะทุกคน โอเคเฮ้ย มันต้องป่วนๆหน่อยเรียวมาสไตล์เนี่ยต้องป่วนๆอันนี้ ป่วนๆหน่อยน้อง ต้องงี้อันนั้นแน่ ดี
Dark Slayer has been defeated.
โอเคเพื่อนเราตีอาปิซอดากึนเข้าไปลาดแบบตึงๆอ้าวไม่ได้ <laughs> อันนั้นเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นนะนะเจ ใจเย็นนะนะเจตอนนี้เรา cooldown ประมาณ 40% แล้วโอเคเราเล่นได้ละเราสามารถเบิ้ลรัวๆแล้วเราไปทำล่างก่อน <laughs> มัวแต่เพลินน่ะ มัวแต่เพลินน่ะเพื่อน โอเค เดี๋ยวบนคลิปก็ดันให้นะเพราะว่าเรามี vanguard น้อย เดี๋ยวเราเคลียร์ wave หนึ่งนะเพราะว่าจะมาอีก wave หนึ่ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคถือว่าเพื่อนปล่อยบน ทำได้สวยน้อง เราจะดักคนมาเดินตรงนี้ ดักคน เน่เจ้าสเลส เจ้าสเลสเจ้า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 เลส เฮ้ยมีคนช็อก ติดคืออีกแล้วเอ้ยเอ้ยไม่โอ้ไม่ได้คิวเลย เลด ถือว่าเป็น basic ของ Ryoma นะ เราจะไปเอาแรด เอาเดทเฮ้ยแล้วทำไมเหลือผมกับเจ้านี่ เราต้องไปเอาตีลี่ครับทุกคนเราต้องไปเอาตีลี่น้อย ตีลี่ฉันหิวเธอฉันหิวเธอฉันจะไปหาเธอนะ ฉันจะไปหาเธอ ฉันจะไปหาเธอฉันคิดถึงเธออยู่นี่หรือเปล่า เธออยู่ไหน ฉันมาตามเธอแล้ว เธอไปกับ เจ้าวัวนั่นเหรอ เธอชอบเหรอเจ้าวัวอย่างนั้นน่ะ ทำไมเธอไม่ชอบคนอย่างเรา ที่เป็นนักดาบ บ้าไปแล้วตอนเนี้ยผมบ้าไปแล้ว <laughs> ดูหนังเยอะเกินไปเนี่ยมันเป็นงี้แหละทุกคน ไม่เป็นไร เราตั้งใจเล่นนะฮะ เราไปเคลียร์อ้าวเหมือนจะเห็นตัวหลงเหมือนจะเห็นตัวหลง โบเอ้ย ฮันนี่ ปาดแทงรัดอ้าวโอ้โหแม่งติดเกาะขาวอุ้ยแล้วพี่หยาน เอ้ยก็แทง เอ้ยแทงใครแทงออโต้ เฮ้ยฉันขอได้ไหมอ่ะเธอ โอเค พี่หยานเราเก็บหมด ไฟคิวนะฮะ เมื่อกี้เราก็น่าจะแย่งซานีพี่เขาไปนั่นแหละโอเคเรามาโชว์ท่าวาร์ปกัน อีโก้ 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 พอรามวามพูดอีโก้นะทุกคนอีโก้อีโก้โอเค ถือว่า จบสวยอยู่ ก็ ดูทุกคนเนี่ยภาพคือแบบมันเหมือนล้างไปหมดเลยมัน Wi-Fi มันแบบ ดูดิเนี่ย โหลดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทรัพยากรเนี่ยผมก็กดอะไรไปเรียบร้อยนะว่ามันก็ไม่ได้นะทุกคนดูดิภาพอะไรมันแบบ มันไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลย โอเคแต่ว่าเราได้คะแนนอันดับ2เนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ายังได้โชว์ Ryoma อยู่นะฮะ โอเคทุกคน ดูดิ ขนาดเม็ดยังแบบยังไม่เห็นนะ ยังต้องโหลดอ่ะ เออ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ Wi-Fi แต่ว่ามันยังเล่นได้นะทุกคน แต่ว่าภาพมันก็จะกากๆหน่อยเนาะ เออ แต่ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าจะ ไม่ติดขัดอะไรเนาะ <laughs> หรือเปล่าเนาะ แต่ก็โอเค ขอบคุณที่ ทนดูจนจบถึงท้ายคลิปนี้เนาะทุกคนก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ เออ แล้วก็ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เออ ให้กับช่องของ dekchairiw นะครับเนาะ เออ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเนาะ โอเค เซตเทคว่าจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน รายละเอียดก็ damage ก็อูเท่าหยานเลยเนาะ เออเท่าหยานแต่ว่าตัวโล <laughs> ตัวโล่มันเยอะกว่ากูได้ไงเนี่ย แล้วก็เท่าตีนี้จะเท่าตีนี้เลยนะเนี่ยโหตัวโล่เขาแบกอะทุกคนดูเขาคิวดิ เนี่ยจากผมเนี่ยสองตัวเนี่ย เออ นั่นแหละ ไปปล่อยให้วัวคิวเนาะ เออ โอเคก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน เออสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบาย จิ้ว